เอออีจี้เย็นนี้กูจะไปเที่ยวปารีสนะแบบว่าไปกลับอ่ะคนอย่างมึงก็คงไม่มีวาสนาได้ไปสินะเพราะว่ากูเนี่ยรวยมากเข้าใจใช่ปะโอ๊ยมึงจะไปไหนก็ไปไปรำคาญว่าคนยิ่งหงุดหงิดอยู่นี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยกูอุตส่าห์คุยด้วยดีๆอีป้าแก่หน้าโรงเรียนน่ะสิปากเสียใส่กูเนี่ยอีป้าแก่ที่ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าโรงเรียนเหรอเออดีนางบอกว่ากูอ้วนขึ้นกูถามหน่อยนะถ้ากูอ้วนขึ้นแล้วมันเป็นหนักไส้ติ่งมันเหรอวะงั้นมึงก็โพสต์ด่ามันลงกลุ่มโรงเรียนเลยสิมันจะได้ไม่กล้าว่ามึงอีกอ่ะเออได้แล้วกูต้องโพสต์ว่าอะไรวะงั้นมึงพิมพ์ตามที่กูบอกนะ อีแก่หนังเหนียว
อีแก่หนังเหนียว
อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว
อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว
เก็บปากไว้กินข้าวเถอะ
เก็บปากไว้กินข้าวเถอะ
แค่นี้แหละ
โอเคโพสละ
โอเคดีมากมึงอย่าไปยอมมันนะเว้ยมึงด่ามันให้รู้ไปเลยว่าใครเนี่ยเป็นตัวแม่
คอยดูนะกูจะสร้างข่าวให้ร้านมันขายของไม่ได้เลย
ประกาศ ขอเชิญเด็กหญิงจีจี้มาพบครูอรอนงค์ที่ชั้นดาดฟ้าโรงเรียนตอนนี้ด่วนค่ะ
อีจี้เขาประกาศเรียกมึงนี่เกิดอะไรขึ้นวะ
เออนั่นดิเดี๋ยวกูมานะ เฮียมีอะไรวะ จีจี้เธอเป็นอะไรมากไหมอ่ะจิตเธอปกติหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะครูออนครูออนหมายความว่ายังไงคะ
อย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยเธอโพสต์ด่าครูไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะคะโพสต์นั้นหนูไม่ได้หมายถึงครูออนนะคะหนูหมายถึงป้าที่ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าโรงเรียนค่ะ
โกหก ถ้าใจกากก็อย่าปากเก่งเก็บปากเธอไว้กินข้าวเถอะนะไอ้ประเภทที่ลอยๆเหมือนหน้าเนี่ยฉันไม่ชอบ
เดี๋ยวนะคะนี่ครูออนคิดว่าหนูโพสต์ด่าครูออนจริงๆหรอคะ
ใช่ และเธอก็ต้องโดนลงโทษได้ไม้เรียว
แต่ถ้าหนูไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยหนูขอตบหน้าครูออนทีนึงได้ไหมคะ
ได้สิถ้าเธอกล้านะฉันจะให้เธอตบฟรีๆเลยแหละกล้าไหมล่ะ เห็นไหมสุดท้ายก็ไม่กล้าถ้าใจกากก็อย่าปากเก่งนะคะขอร้อง
แน่จริงเข้ามาสิคะเน่เอาไม้เรียกครูคืนมานะเห็นไหมคะ ถ้าครูออนใจกากก็อย่าปากเก่งไม่ใช่คนจริงนี่หว่างั้นก็เอาสิมาเลย